จากค่ายค่ะคือ
อืม
ครับผม
ยังไงคะ
คือจริงๆเราเราคุยกันมาสักพักแล้วกับพี่ปอนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบที่แบบ
อ่าฮะ ปุ๊บปั๊บ
ใช่ มันไม่ใช่เป็นการปุบปั๊บอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากลองทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยพี่ปอนเขาสนับสนุนว่าแบบเออทำเลยเขาเป็นคนที่แบบคอยแบบช่วยเหลือผมมาตลอดอะไรเงี้ยพอมันมีแบบรู้สึกว่าเราทำได้อะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อืม
grooming คอยสนับสนุนอะไร
อืมแต่แฟนคลับเขาแฟนแฟนคลับค่อนข้างที่จะตกใจกับเรื่อง
แสดงว่าเจก็ตัด เออ
การ
ที่มันเกิด
กับสิ่ง
การการ
ขึ้น
ที่มันประกาศ
การที่เราประกาศขึ้นมาบนเวที
จริงๆมันดูมันดูแบบว่าออกจากค่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆเราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่
เออดูอิมแพค อ่าฮะ
ปกติครับมันไม่ได้มีอะไรแบบดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับ
ที่ที่เลือกในวัน
หรือว่าเป็นเพราะโฟกัสในการทำงานของเรามันต่างจากที่ของพี่ปอน
เอ
คือ่
อคือ มันไม่เชิงครับผมมันเป็นว่าผมรู้สึกว่าผมอยากลองทำทุกอย่างด้วยตัวเอง direction ต่างๆอยากลองวางด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าเออผมลองทำด้วยตัวเองเลยดีกว่า
อ่าฮะ ให้น้องตอบเถอะไม่งั้นจะมีปัญหาเป็นดราม่าอีก ให้น้องตอบให้จบก็จะไม่เป็นดราม่า
ที่เลือกวันนั้นที่เลือกพูดวันนั้นเพราะว่าอะไรน้องเจฟเพราะว่าคนอยู่เยอะด้วยไหมหรือว่ายังไง
อืม
จริงๆใช่ก็จริงๆก็อยากจะแบบให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็เป็นแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆด้วยที่ที่รู้พร้อมกันเพราะว่ามันเป็นการปิดฉากโชว์
อืม
KinnPorsche พอดีด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบการปิดฉากที่สมบูรณ์
คิดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของสำหรับเจฟแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ว่ามันดีที่สุดไหมนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆในเวลานั้นจริงๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้ลองทำอะไร
อืม
แบบเนี้ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมว่ามันก็คุ้มอยู่
หลังจากนี้
หรือเจฟจะโฟกัสเรื่องงานเพลงมากกว่างานแสดงเลยตัดสินใจที่จะ
คือ คือไม่เชิงงานงานเพลงผมผมโฟกัสอยู่แล้วอะไรเงี้ยงานแสดงก็ยังมีอยู่แต่ว่าแค่อยากอย่างที่บอกคืออยากลองทำด้วยตัวเองอยากลองดูด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เองฮะ คือการออกมาดูแลตัวเองจะยากยากขึ้นไหมเจฟในการที่จะต้องเออไม่ไม่มีค่ายคอย support แล้วอะไรเงี้ย
มันก็ยากขึ้นนะครับ <laughs> มันยากขึ้นอยู่เพราะว่าเราก็มีทีมงานของเราเองที่แบบเลือกมาแล้วก็เอ่อมันมี process ข้างในที่เยอะมากๆในการวาง
อ่า
direction ของตัวเองก็ตามแล้วก็ในการรับงานเองก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมากผมชอบมาก
บอกแฟนๆได้ไหมรอ
อ้าวบอกแฟน
อ่ะฝากแฟนๆคลับ
ติดตามเจฟใน
คลับครับ
ที่ที่ให้
เวอร์ชั่น
ครับผม
ให้กำลังใจเราตลอด
เออ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับผม Jeff Satur นะฮะแล้วก็ Studio on Saturn นะครับผมแล้วก็ฝาก Warner Music Thailand ด้วยครับ
อืม
อ่ะโอเคเรียบร้อยเจฟแค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับทุกคน
ถ่ายรูปก่อนลูกอย่าเพิ่งไปถ่ายรูปแป๊บเดียว
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวพี่นึงนะ
ทำไมต้องดุด้วย